สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คดวงความรักเป็นแบบราศีนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ชาวราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นเอ่อยึดถือตามแบบ สากลนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่ามีราศีหรือลัคนาแบบโหราอ่าเป็นแบบไทยก็สามารถรับชมได้นะคะ ท่านใดที่รู้ดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถรับชมคลิปที่เป็นความรักได้นะคะ ข้อความรักจากเขา เขากำลังรู้สึกอย่างไร ขอเช็คพลังงานเดือน มิถุนายนนะ ว่าเป็นแบบไหนก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปทุกคลิปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจการกด Subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้รับชม ท่านใดที่จะใช้บริการ Channel ของหมอแจนรายละเอียดใต้ description อ่านให้ครบถ้วนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอดูพลังงานตัวตนชาวราศีกุมก่อนนะคะ เดือนมิถุนายนนะ เหตุการณ์ใดบ้างที่ผ่านมาแล้ว หรือเหตุใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว้าว Empress โอ้ มีความสุขดีนี่นะ มีความสุขสมบูรณ์พูนสุขเกี่ยวกับเรื่องเข้าของเงินทอง อาจจะแต่งงานหรือเปล่า อาจจะมีความสุขการเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในอดีตที่ผ่านมาคุณมีความสุขมีความรักที่ดีนะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคน บางคนเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆนะคะ บางคนในอดีตที่ผ่านมามีความสุขดีนะ แต่ มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือตัวคุณไหมที่เจอพบเจอใครบางคน หรือตัวคุณกำลังเริ่มความสัมพันธ์กับใครใหม่ หรือนะคะ มีการบล็อกความสัมพันธ์ไป ความสัมพันธ์ในอดีตมีความสุขดี แต่ผ่านมาแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือเกี่ยวกับเรื่องใครบางคนที่ไปเจอคนใหม่ อาจจะเป็นชาวราศีกุมเองไหม มีความสัมพันธ์ใหม่ หรือนะ คนที่คุณคบพูดคุยในอดีตนะคะ เขาอาจจะไปเจอใครใหม่สักคนหนึ่ง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เงินทองผลประโยชน์ในการคบหาดูใจในความสัมพันธ์ อาจจะมีปัญหาฟันฝ่าอุปสรรค ทำงาน หรือใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ใช้ ความพยายามในการที่จะพาประคองความสัมพันธ์ให้ไปถึงนะคะ บางคนบางคู่หรือบางกรณีอาจจะมีการบล็อกกันในความสัมพันธ์ไปแล้ว ความสัมพันธ์หยุดนิ่ง การรอคอยที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าคนที่มีปฏิสัมพันธ์นะคะ หรือใจเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรคะตอนนี้ ว้า เป็นพลังงานไพ่เดอะมูนนะ มีอะไรที่ปิดบังปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะ เขาก็เครียด อ่า มีเรื่องเครียด แสดงว่าเขาต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นชาวราศีกุมนะ พลังงานไพ่เดอะเดวิล แสดงว่า หมอขออ่านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอให้ผ่านไปนะ การเริ่มต้นใหม่ การไปยื่นความสัมพันธ์กับคนอื่น การไปมีความสัมพันธ์ที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันปิดบังซ่อนเร้น เขาก็เครียดที่เขาอาจจะเผลอตัวเผลอใจเผลอกายไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ มันต้องใช้ความพยายามในการคบหากับตัวคุณนะนะคะ เขาก็เลยอาจจะเหมือนเผลอใจไปคบกับคนอื่น ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นนะคะ มีความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ด้วยนะ แล้วก็นะคะ Justice อาจจะมีพลังงานของชาวราศี มีนมังกรแล้วก็ ตุลนะคะ มีอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นรับราชการนะคะ มีความปกปิดกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ในในสถานการณ์มันเหมือนว่าคุณราศีกุมอาจจะบล็อกเขาหรือเขาอาจจะบล็อกคุณนะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ต้องมีคนอื่นนะคะ มีเป็นความสัมพันธ์แบบนั้น การตัดสินใจที่จะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือใจเขามีอะไรที่ปกปิดกับเราตัวเราไว้ แล้วก็มีความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ด้วย หรือกำลังชั่งใจระหว่างคุณกับเขา คุณกับอีกคนหนึ่งเขาจะเลือกใครอะไรประมาณนี้ได้นะ ใจเขารู้สึกแบบนี้ อ่ะ เอาละค่ะ เรามาดูนะ ตัวของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณล่ะในเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกอะไรอย่างไรคะ อืม ตัวคุณบอกว่ามุ่งมั่นความสำเร็จหรือโฟกัสเรื่องงานนะ แต่มันมีการรอคอย รอคอยให้สถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหม รอคอยให้รอคอยกำลังดูอยู่ว่านะ จะเอาไปทางไหน จะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์ มีความคิดขัดแย้งกันเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องงาน เรื่องความวุ่นวายอะไรในความรู้สึกของคุณ คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาอีกได้ไหม เหมือนมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าในอดีตถ้าคุณทำมาดี ในปัจจุบันก็จะได้รับผลดี มันเหมือนเป็นคำประกาศสิทธิ์หรือคำประกาศอะไรที่ให้คุณได้ได้ได้รับรู้ หรือคุณรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง รับรู้ว่าเขา ทำอะไรไม่ดีนอกใจอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันเหมือนว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับคุณนะคะ คุณรู้สึกแบบนี้ว่าเราก็ได้เคยไปทำอะไรหรือเปล่ากับ ความรักความสัมพันธ์ของคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ มันเป็นเหมือนว่ากำลังได้รับผลของการกระทำหรือการได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะไม่เขาเรียกว่า เอ่อ ต้องอดทนน่ะ เหมือนรับรู้ว่าเขานอกใจ รับรู้ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นคำประกาศหรือมันเป็นการสิ้นสุด หรือมันเป็นการบล็อกกัน มันเป็นการไม่พึงพอใจนู่นนี่นั่นหรืออะไร ทั้งที่ในอดีตมันเป็นความรักที่มันมีความสุขดีนะ อืม The Chariot นะ มีพลังงานคนที่เป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบขึ้นมา หรือคนรับราชการ หรือราศีกรกฎ ต้องใช้ความอดทนน่ะ คุณนะคะกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันสามารถจะเป็นไปได้ไหม คุณเหมือนต้องอดทนน่ะในความสัมพันธ์ ทำไมคุณรู้สึกหนักเหนื่อย คุณรู้สึกทำอะไรไม่ได้ คิดวนไปเวียนมาอยู่นั่นแหละเนาะนะคะ โอเค ต่อมาทีนี้มาดูว่าเขานะคะ เขาคิดอย่างไร เขาคิดถึงคุณไหมนะ สิบดาบ เขาอาจจะบอกว่าเขารู้สึกเสียใจ เขาเศร้าใจนะคะ อ่า เขาคิดว่านะคะ ตัวคุณ เมื่อเขาทำไม่ดีแล้วนะคะ มันจะต้องทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องอดทน ต้องเข้มแข็งมากขึ้น เขาคิดวนไปเวียนมานะคะ คิดวนไปเวียนมา อยากจะกลับมา มันมีอะไรที่เป็นทางเลือก เป็นตัวเลือกเขาคิดถึงเราไหม คิดถึงนะ คิดถึงอาจจะความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของตัวคุณ The Tower เป็นความสัมพันธ์ที่พังทลายไปแล้วล่ะแสดงว่าคุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีการนอกใจกันเกิดขึ้น The Tower ความสัมพันธ์คือเหมือนว่าความสัมพันธ์พังทลายไปแล้ว บ้านแตกการจบสิ้นอะไรไปแล้ว แต่เขาก็ยังหวนนึกถึงนะ หวนนึกถึงอยากกลับ ถามว่าอยากกลับมาไหมก็อยากกลับแหละ มันเหมือนว่าการที่เขาอาจจะทำอะไรไม่ดีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือพลังงานอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้นะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้พังทลายไปนะ จบสิ้นความรักที่เคยดีต่อกันไปอะไรแบบนี้นะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาถามว่าราศีกุมคิดถึงเขาไหมล่ะ นะสำหรับคนที่มาส่องเช้าส่องอะไรก็แล้วแต่สามดาบนะ มันเป็นความเศร้าเสียใจ สามดาบรักสามเศร้าเราสองสามคน การคำพูดการกระทำที่เชื่อเฉือนหัวใจ การนึกถึง การคิดถึง คุณคิดถึง แต่เรื่องสิ่งที่เจ็บปวด สิ่งที่เขากระทำไม่ดีต่อคุณนะ คิดถึงบางสิ่งบางอย่างเสียดายความสัมพันธ์ที่เคยพัฒนามาอย่างดีงามนะ คือมันพัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่ทีนี้นะคะ มันเหมือนว่ามีการทรยศกันนะคะ ก็เลยต้องจบกันไป ตอนนี้ตัวคุณสถานการณ์อยากจะปลดปล่อยพลังงานที่เหมือนว่าเราไม่มีแฟนและเราอยากไปข้างหน้า เราอยากโสด เราอิสระ เราปล่อยใจสบายๆ หรือเราจะคบหากับใครต่อไป ก็คือเราจะให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้คอมมิตเมนต์อะไรนะสถานการณ์คุณโสด แต่ตัวคุณเหมือนอยากหยุดนิ่ง หรือคุณกำลังรอคอยเหมือนกัน รอคอยยังมีความหวังเหมือนกันนะ แต่สถานการณ์มันเหมือนไพ่อยากจะบอกว่าคุณก็ยังโสดอยู่ หรือความรักความหวังที่คุณทุ่มเท หรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนดูไม่มีค่าเลยใช่ไหม ในสายตาของเขาคนนั้น ตอนนี้คุณก็เลยโสด หรืออยู่เงียบๆตัวเองคนเดียวนะ เหมือนอยู่ด้วยความรอคอย อยากจะเยียวยาจิตใจตัวเอง ให้มันปลดปล่อยพันธนาการที่เคยโดนหักหลังความรักความเศร้า ความเสียใจที่ได้รับ ได้รับจากเขาคนนั้นน่ะนะ อยากจะเยียวยาใจตัวเองนะคะ ทั้งที่เราคิดว่า มันมีอะไรที่คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง รูปร่างหน้าตาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ดีพร้อมทุกอย่าง แต่ทำไมเราต้องเจอคนแบบเนี้ย คนที่คอยหักหลังเราผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราทุ่มเทให้เขาไป แต่เขากลับไม่ซื่อสัตย์ ตอนแรกก็ดีต่อมาสักพักหนึ่งมันชักเริ่มมีปัญหาขึ้นนะคะ สถานการณ์มันเหมือนคุณยังต้องยังยังต้องโสดอยู่ มีพลังงานนะคะ ชาวราศีกุมของตัวคุณเองขึ้นมา เหมือนเป็นคนที่โดดเด่นโด่งดัง หรือมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานหรืออะไรก็ได้ แต่บางทีคนอื่นอาจจะถามว่า เอ๊ะ ไม่มีแฟนเหรอ โสดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณบอกแบบเนี้ย คนอื่นก็อาจจะไม่เชื่อว่า เอ้ย หน้าตาดี หน้าตาสวยขนาดนี้ ไม่น่าจะโสดอยู่ได้นะ เพราะว่าเป็นพลังงานประมาณนี้ อืม ถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม มันก็คิดถึงแหละ แต่คิดถึงความที่เจ็บปวดมากกว่านะ อยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากเป็นอิสระจากความเจ็บปวดครั้งนั้น บางทีตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามา แต่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่หรอก เหมือนว่าอยู่เป็นโสดดีกว่า ชีวิตฉันสบายหรือมีความสุขมากกว่านะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูข้อความ ห้า ข้อความนะ เขาอยากบอกอะไรคะ ขอดูข้อความรักนะ ห้า ข้อความนะ อาจจะมีทั้งรักและไม่รัก หรืออาจจะมีทั้งเจ็บปวดบ้างเนาะ เพราะว่าในความรักมันต้องมีทั้งนะคะ ความหวาน ความทุกข์ ความขม ความเจ็บปวดบ้าง ห้า ข้อความที่เราอยากจะเปิดนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรถึงคุณ อ่ะ มาดูพลังงาน อืม เรายังรักกันอยู่ไหม ความสำคัญของเราไม่เคยตรงกันเลยนะคะ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม ยังคิดถึงเสมอ อ่า มีคนให้คิดถึงมันก็ดี แต่ที่ไม่ดีคือคิดถึงแล้วนะคะ ไม่ได้เจอ โอเค เขาบอกคุณแบบนี้นะ เอาล่ะ ขอดูพลังงานของคุณนะ ห้าข้อความ อ่ะ ตัวคุณอยากบอกเขาว่า คิดถึงคำนั้นที่พูดแต่ในใจ เมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมเสียที คิดถึงเธอทุกวัน อ่ะ คิดถึงผมบ้างไหม หรือคิดถึงฉันบ้างไหม นะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้นะคะ แสดงว่าอยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้ แต่แสดงว่าไม่ได้ทำมันใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดู ขอดูแนวโน้มในอนาคต แนวโน้มในอนาคตให้ชาวราศีกุมนะคะ เดือนมิถุนายนนะ จะเป็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ ขอดูนิดนึง อืม เขาบอกว่าแนวโน้มในอนาคตอย่าใจร้อนในความสัมพันธ์ อย่ามีการทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าเกิดว่ามีการขอคืนดีหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ หรือมีคนใหม่เข้ามามอบความรักความรู้สึกนะคะ มีโอกาส มีโอกาสของคนที่นะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรืออาจจะมีคนสองคนที่เข้ามาชอบคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่มาขอโอกาส แล้วก็มีคนใหม่เข้ามากำลังคุยนะคะ เขาบอกว่าอย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์วู่วาม ให้คิดตัดสินใจก่อนว่าที่ผ่านมานะ คุณจะเอาแบบไหน คุณจะเลือกคนใหม่ หรือคุณจะเอาคนเก่านะคะ อืม อาจจะมีโชคลาภเงินทองเสี่ยงโชคอะไรก็ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ขอดูคำแนะนำจากไพ่แองเจิลนิดนึงนะคะ อยากให้คำแนะนำอะไรบ้าง เอาละค่ะ ให้คำแนะนำนะ อ่า การคิดนะคะ การคิดจินตนาการถึงความรักความสุขนะ แสดงว่าอ่ะการคิดจินตนาการในอดีตที่ผ่านมาอาจจะคิดถึงอดีตที่วัยเยาว์ คิดถึงเหตุการณ์ในอดีต คิดถึงในวัยเด็ก คิดถึงเหตุการณ์ที่เคยคิดเคยฝันนะ มีความสุขสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์อะ อาจจะคิดถึงเรื่องครอบครัว ครอบครัวเก่า หรือครอบครัวที่กำลังมีปัญหาอยู่ หรือนะคะ การจะได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นครอบครัว หรือหมายถึงคุณอยู่กับตัวตนของตัวคุณเองได้ การรักตัวเองมากขึ้น การมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้วันเวลานะช่วยเยียวยา ความคิดความรู้สึกหรือตัวตนของคุณนะคะวันเวลาที่จะ จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวันเวลาที่เราได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่หล่อหลอมเป็นตัวตนของคุณขึ้นมานะคะกลายเป็นคนที่มีคุณค่านะเพียบพร้อมอะไรก็แล้วแต่นะ ให้เอ่อให้มองเห็นคุณค่าของตัวเองอะนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่เจอคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเรานะคะอย่าไปให้ค่าเขานะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะจากไพ่นะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับการที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพราะว่าเวลาที่เราทำคลิปจะได้มีเอ่อจะได้รับชมคลิปนะคะใหม่ๆในทุกวันนะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับคนที่มาคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพไม่ว่าจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลขอบคุณรีวิวในช่องชุมชนด้วยขอบคุณนะคะที่เอ่อจัดเลขมงคลไปแล้วคนรักเก่าติดต่อกลับมาก็มารีวิวให้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ การใช้บริการ channel ของหมอแจนรบกวนอ่านรายละเอียดใต้ description ให้ครบถ้วนก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขนะคะในทุกวันขอบคุณและสวัสดีค่ะ